ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา และเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับกลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับผมกับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ วันนี้นะครับขอนำเสนอนะครับ เป็นมีดแบบพกพานะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับสองเล่มนะครับ เป็นมีดวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับผม เผื่อท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ มีด แบบพกพานะครับ ยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นะครับเรามาชมเล่มแรกกันนะครับ เงาสะท้อนไฟนะครับผมวูบวาบเลยนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งนะครับผม นี่นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวนะครับ ฝักรวมด้ามของเขาอยู่ที่นะครับ นี่นะครับแปดนิ้วครึ่งนะครับ นะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่แปดนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ฝักนะครับไอ้ด้ามเขานะครับนี่แกะนะครับ นี่แกะเป็นรูปหัวม้านะครับผม นี่ครับ อาชาในก็ว่าได้นะครับนี่นะครับ รูปหัวอาชานะครับ กันรัดด้ามตรงนี้นะครับนี่นะครับเงินนะครับ นี่นะครับเงินเก่าเงินโบราณนะครับ นี่นะครับ เจอแสงไฟแล้วสะท้อนบูบวาบเลยนะครับผม นี่นะครับไม่ได้ขัดไม่ได้ถูนะครับ ผมบูชามาจากคุณตาได้ผมก็ มาจะรวมมันนิดหน่อยนะครับนี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับดู การแห้งของไม้นะครับที่ทำฝักนะครับนี่นะครับการยุบตัวนะครับ นี่นะครับ เก่าๆธรรมชาตินะครับ ดูสบายตานะครับ นี่นะครับ ถึงทุกอย่างนะครับ ในส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมหลงไหลนะครับกับมีดด้ามงาไอ้ด้ามไม้ฝักไม้นี่นะครับ ผมชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ผมดูแล้วมัน เป็นธรรมชาติเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับผม นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ นี่นะครับ เก็บ เป็นอาชานะครับ เป็นหัวอาชานะครับ เหมาะมือนะครับ ติดตัวเดินทางไปไหนกลางค่ำกลางคืนนะครับ เรามาชมข้างในกันนะครับนี่นะครับ ตุการแห้งของไม้นะครับ แห้งแบบธรรมชาตินะครับผ่านเวลามา เกือบร้อยปีนะครับผม นี่นะครับมาดูนะครับเป็นแบบเป็นมีดทรงชายธงก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ ความยาวนะครับความยาวของใบมีดนะครับผม นะครับอยู่สี่นิ้วเกือบครึ่งนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับผม นี่นะครับ สีมาเปลวเพลิงนะครับ ของหลวงพ่อลุ่งนะครับผม สันมีดหนานะครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อลุ่งนะครับผม ฝังตะกรุดสามดอกนะครับ นี่นะครับข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนเลยนะครับ นี่นะครับจุดเด่นของเขาจะขับกันกับเงินเก่านะครับ ดูแลสะท้อนแสงไฟสวยงามนะครับนี่นะครับ นี่ครับลองเลือดลึกนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทักทายมาได้นะครับผม ครับ เป็นมีดแบบพกพาของหลวงพ่อลุ่งนะครับ เรามาชมเล่มที่สองนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันนะครับผม จุดต้นต้นของหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่นะครับเกือบเก้านิ้วนะครับฝักรวมด้ามนะครับแปดนิ้วครึ่งก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับจุดต้นต้นของหลวงพ่อลุ่งนะครับดูจาก สีไม้นะครับดูความเก่าของไม้นะครับ นี่นะครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับเสริม ความแข็งแรงด้วยเชือกนะครับนี่นะครับ เก่าๆเข้มขลังนะครับดูนะครับการยุบตัวการ แห้งของไม้นะครับ ที่ผ่านกาลเวลามา เกือบร้อยปีนะครับนี่นะครับ การรัดด้ามตรงนี้ทำจากทองเหลืองนะครับผม นี่นะครับเป็นทองเหลืองนะครับ น้ำหนักเบานะครับเป็นมีดพกพานะครับของหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่ครับดูไม้นะครับถึงแน่นอนนะครับท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับนี่นะครับท่านใดที่ว่าถึงไม่ถึงก็ ให้สังเกตดูสีไม้นะครับผม เก่าๆเข้มขลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้ถึงแน่นอนนะครับผม ดูแล้วสบายตาดูแล้ว ไม่คิดมากนะครับ นะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าถึงไม่ถึง ท่านตัดสินใจเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปถามใครสอบถามใครให้ใครตัดสินใจให้นะครับ นะครับผมไปเช่ามีดตามคุณตาคุณยายตามหมู่บ้านนะครับ ผมก็ตัดสินใจเองไม่ต้องไปถามใครนะครับถึงไม่ถึงนะครับ เราตัดสินใจเองได้นะครับ เรามาชมใบมีดกันนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับผม นี่ครับ เป็นมีดทรงคล้ายๆกันนะครับแต่เล่มนี้จะเล็กเรียวกว่านะครับคล้ายๆชายธงนะครับ นี่นะครับ มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับผม ความยาวของใบมีดเกือบห้านิ้วนะครับสี่นิ้วครึ่งนิดๆนะครับ นี่ครับสีมาเปลวเพลิงนะครับ นี่ครับคราบไข่ธรรมชาตินะครับ ไม่มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับผมเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ รอยตอก ลายนะครับ นี่นะครับ ลึกนะครับ ลายเล็บจิกเปลวเพลิงนะครับนี่นะครับ สวยงาม ติดต่อมาได้นะครับผม สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สอบถามได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ